สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel ครับวันนี้เราจะมาเรียนรู้วิธีการเชื่อมต่อโทรศัพท์มือถือกับโปรเจคเตอร์นะครับเป็น LED โปรเจคเตอร์หรือว่ามินิโปรเจคเตอร์นะครับเป็นการเชื่อมต่อแบบ cast หน้าจอนะครับอันดับแรกเลยนะครับให้เราเปิดโปรเจคเตอร์เราขึ้นมาครับ เอาละครับเปิดโปรเจคเตอร์มาแล้วนะครับก็รอสักครู่นะครับ นี่ครับ หลังจากที่เปิดโปรเจคเตอร์มาเราก็มาเปิด Wi-Fi แล้วก็เปิดบลูทูธในโทรศัพท์มือถือของเรานะครับ Wi-Fi บลูทูธนี่ครับ Wi-Fi ก็ตรงนี้บลูทูธก็ตรงนี้เปิดไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เอาละครับทีนี้ก็รอ โปรเจคเตอร์ทำงานนะครับเดี๋ยวเรามาดูเรียนรู้วิธีการ เชื่อมต่อโทรศัพท์มือถือกับโปรเจคเตอร์นะครับคุณผู้ชมครับเมื่อหน้าจอขึ้นมาแบบนี้นะครับใช้รีโมทกดลูกศร มาที่เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับคำว่านี่ครับจาก Netflix ลงมาข้างล่างเป็นแอปของฉันนะครับ กดเข้าไปเลยครับแอปของฉันแล้วก็เลื่อนมาที่ คำว่า Miracast นะครับก็คือตัวนี้นะครับ นี่ครับตัวนี้ Miracast นะครับ ตรงนี้นะครับตัวขวาสุดเลยนะครับตัวนี้ คาดว่าโปรเจคเตอร์มินิโปรเจคเตอร์หรือ LED นี่จะเหมือนกันหมดนะครับแล้วก็กดตกลงไปเลยครับกดโอเคไปนะครับ เอาละครับเมื่อกดแล้วมันจะขึ้นแบบนี้มันจะค้นหาสัญญาณนะครับมันค้นหาโทรศัพท์มือถือให้เรามาที่ทำการ cast ได้เลยนะครับ ตัวเลือก การเชื่อมต่อเพิ่มเติมแล้วก็การฉายภาพนะครับยี่ห้อเสี่ยวมี่นะครับแล้วก็เปิดไปเลยนะครับเปิดการฉายภาพนะครับเจ้าตัวนี้ก็จะค้นหาเพื่อจับคู่เหมือนกันนะครับโทรศัพท์มือถือค้นหาโปรเจคเตอร์นะครับโปรเจคเตอร์ก็ค้นหาโทรศัพท์มือถือนะครับก็ รอสักครู่นะครับนี่ครับ ก็รอสักครู่ครับ มันจะทำการค้นหา เจ้าโปรเจคเตอร์ตัวนี้แหละครับคุณผู้ชมครับ รอสักครู่นะครับตัวนี้ก็ กำลังค้นหาตัวโน้นก็กำลังค้นหานะครับหมายความว่าโปรเจคเตอร์ตัวนี้มันกำลังค้นหามือถือเครื่องนี้นะครับ และมือถือเครื่องนี้มันก็ค้นหาโปรเจคเตอร์ตัวนี้นะครับก็รอสักครู่นะครับ มันขึ้นมาแบบนี้แล้วก็รอสักครู่ครับ นี่เป็น LED โปรเจคเตอร์นะครับหรือว่ามินิโปรเจคเตอร์นี่ครับมันเจอแล้วนะครับมือถือมันเจอเจ้าตัวนี้ มันเจอโปรเจคเตอร์แล้วนะครับมันชื่อว่า AD3 ให้แตะไปเลยนะครับ เอานิ้วจิ้มไปเลยครับ เมื่อเราจิ้มจิ้มไปก็รอสักครู่นะครับนี่เราจิ้มไปแล้วนี่จิ้ม นี่ครับ เมื่อจิ้มไปแล้วนี่ครับมันก็จะมาแล้วนะครับอันนี้ผมเคยเชื่อมต่อแล้วมันจะขึ้นมาเลยนะครับแบบนี้ถ้าคนยังไม่เชื่อมต่อมันก็ยังไม่เคยมันก็อาจจะยังไม่ขึ้นแต่ว่าคนที่เคยเชื่อมแล้วมันจะขึ้นแล้วนะครับทีนี้ นี่เป็นหน้าจอแล้วนะครับก็จะเป็นหน้าจอโทรศัพท์มือถือของเรานะครับทีนี้เราก็เข้า YouTube ไปเลยนะครับ เข้า YouTube ไปเลยครับ ทีนี้ก็ทำการ ดู ภาพยนตร์ใน YouTube ได้เลยนะครับ ทีนี้กรณีอันนี้เราเชื่อมต่อมือถือเรานะครับ เดี๋ยวผมจะหา playlist ที่ผม ตั้ง playlist เป็นภาพยนตร์ตัวอย่างไว้นะครับคุณผู้ชม มาดูกันนะครับมา นี่ครับเรื่องนี้ เดี๋ยวผมตั้งค่าก่อนนะครับ ให้มัน ขั้นสูงก่อนนะครับ ขยายให้เต็มจอไปครับนี่ครับ เห็นไหมครับคุณผู้ชมครับ ก็มือถือเราเป็นหน้าจอยังไงมันก็จะเป็นหน้าจอแบบนั้นนะครับ ทำการเชื่อมต่ออันนี้เปิดไฟเลยนะครับ ถึงจะเป็นมินิโปรเจคเตอร์ก็จริงนะครับ LED โปรเจคเตอร์แต่ภาพนี้แสงนี้แรงใช้ได้เลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับ นั่นแหละครับก็คือวิธีการเชื่อมต่อโทรศัพท์มือถือกับโปรเจคเตอร์นะครับเป็น LED โปรเจคเตอร์มินิโปรเจคเตอร์หรือโปรเจคเตอร์จีนก็แล้วแต่ที่จะเรียกกันนะครับคุณผู้ชม ไม่ยากนะครับคุณผู้ชมครับก็ลองทำตามที่ผมแนะนำบอกก็แล้วกันนะครับคุณผู้ชมครับนี่ครับ โทรศัพท์มือถือเป็นหน้าจอแบบนี้ จอตรงโน้นก็จะเป็นจอแบบนี้เช่นกันนะครับคุณผู้ชมครับก็ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามครับขอบคุณครับสวัสดีครับ